เฮ้ย ทำอะไรเดี๋ยววะเนี่ย ฮะ มันทักอะไรมาวะ เชี่ยอะไรเนี่ย
What the fuck? What the fuck was that?
เฮ้ย พวกเองรู้หรือยัง Killer Server แบบใหม่ มาแล้ว ชื่อเดียวสิว่า Spark of Madness อืม น่าสนใจ ไม่คิดว่าจะมาช้าขนาดนี้เลยเนี่ย บ้าเอ้ย ยังไม่เกี่ยวสักเลย นี่ โอ้ โอ้ ลองไปดูดีกว่า อืม สายปั่นนั่นเหรอ ข้าไม่ต้องการข้าต้องการการจุกมากกว่า เฮ้ย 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 อุ้ยเหี้ย เออ นี่ killer ใหม่ เดี๋ยว The ปุ้นทุย ไม่ใช่แล้ว The สูบกัญชา The Doctor มี The Nurse ก็ต้องมี The Doctor ใช่ไหม เฟงมิน เฟงหมิน เฟงหมิน โอเค สุดยอดเลย อืม มีใครอธิบายความสามารถยังไง โอ้ โมบิดิกนั่นเหรอ โอ้ อืม คืออะไรกัน โอ้ โอ้ ได้เห็นอาวุธมาแล้วสินะ เฮ้ย อันนี้ผมรู้แล้วดิ อืม เฮ้ยรอดไป กูมาเลยสัส เออ ดูจีปุ้นเลยสัส ดูจากตาตาเขาไม่น่าดี กวน ไม่ใช่แค่ตาเดี๋ยวน่าจะสมองนั่นแหละ มีใคร โอ้ เล่นเดดบายกันแล้ว แม่งเหี้ย อัปเดตแม่งเลย พ่อมึงอัปเดตนานกูโหลดใหม่ดีกว่าไหมเนี่ย อี มีใครอธิบายได้อีกไหม ว่าความสามารถมันคืออะไร โอ้ นี่คือตัวเต็มๆของมันใช่ไหม มา
Есть такой сайт? Эх.
เฮ้ย Bye bye yesterday ไอ้สัส
Эх. Уровень жутко.
จิปโนนานิโมไอ้สัสเอ้ย
Так,
นี่กูจะร้องเพลงเหรอเนี่ย
люди отдых.
ฮัลโหล
Когда они запустили?
ว่าแต่อีชินว่าแต่อีโอ้ยกูจะร้องเพลงทำไมเนี่ย
Только что? Да, только что. By Daylight. Не.
เอิม
А, в этом режиме он будет постоянно накапливать.
เอิม อืมอืมอ่า
Нет.
ว้าว โอ้ fuck you นี่ chapter สองเอ้าแม่งไอ้เหี้ย เออมีใครอธิบายได้ไหม อืม ไม่สิเผื่อจะมีคนอธิบายได้โอ้ เออ เดี๋ยวดูใหม่สิ
และนี่คือการรายงานการอัปเดตครั้งใหม่ในเกม Dead by Daylight กับฉัน Error Solus และในวิดีโอนี้ฉันจะมาสรุปถึงรายละเอียด
ทำไมต้องชัด
patch ที่กำลังจะมาถึง
ตุ๊ดเลย
ดี แอล ซี Spark of Madness โดยที่มาของบทความและรายละเอียดจาก ดี แอล ซี นี้ก็มาจากเว็บไซต์เกม Rock Paper Shotgun
Rock Paper
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์คลิปให้เพื่อนๆ
ใครดูอยู่อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามเลยกดแชร์
ใน Spark of Madness หรือสายฟ้าแห่งความบ้าคลั่ง ชื่อแปลไทยฉันอาจจะดูลิเกเกินไป แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็น เพราะใน ดี แอล ซี ที่กำลังจะมาถึงใหม่นี้ ได้มีการอัปเดตแผนที่ใหม่หนึ่งแผนที่ฆาตกรใหม่อีกหนึ่งคน และผู้รอดชีวิตใหม่อีกหนึ่งคน
มันก็ปกติเปล่าวะ
เรียงลำดับ
ไม่ใช่เหมือนอีบิวนั่นแม่งมาตัวโดดเดี่ยวเดียว
มาอัปเดตกันที่แผนที่ใหม่ แผนที่ใหม่ที่กำลังจะมาถึงจะแตกต่างจากทุกๆแผนที่ที่เคยมี
เท่ดีฮะ
ตามปกติแล้วแผนที่จะเป็นแผนที่ที่เปิดกว้างในสถานที่โล่งกว้าง และผู้คนทุกคนก็ต้องช่วยกันคอยซ่อมเครื่องปั่นไฟ แต่ในแผนที่ใหม่ที่ถูกอัปเดตออกมา จะถูกจำลองในสถาบันวิจัยร้างกับคอนเซ็ปต์ที่ว่า Hide and Seek หรือซ่อนแอบนั่นเอง เพราะในนี้จะเป็นพื้นที่ในอาคารของสถาบันวิจัย ที่ต่อให้พวกคุณจะหนีไปทางไหน พวกคุณก็จะเจอแต่ห้องเดิมๆ ลักษณะเดิมๆ เตียงคนไข้เดิมๆ สถานที่ให้ความรู้สึกราวกับว่าคุณอยู่ในเขาวงกตและแน่นอนว่ามันทำให้ผู้เล่นรู้สึกอึดอัดสุดๆ
แน่นอน
เพราะฉะนั้นพวกคุณอาจจะต้องใช้เทคนิคในการซ่อนจากฆาตกร
ใช่
และพยายามหาวิธีที่จะจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้
แล้วเจนเนี่ยไปอยู่ตรงไหน
ฝันร้ายชัดๆเลยล่ะ
ชื่อฝันร้าย
ฆาตกรคนใหม่กับคอนเซ็ปต์ที่เรียกได้ว่ามาตามตรง ดี แอล ซี เป๊ะๆคือทั้งบ้าและทั้งช็อต
บ้า
ตอนนี้ยังไม่ทราบถึงชื่อตัวละครที่แน่ชัด หรือประวัติแต่อย่างใด
กูแม่งบ้านั่นไง
เรารู้ว่าเขาเป็นเพียงแค่คุณหมอคนหนึ่ง และมีความสามารถอยู่ถึงสองแบบที่เห็นได้ชัดคือ
ชัดไงวะ
ความสามารถในการ punishment หรือการฟาดคล้ายกับ
มันแปลว่าลงโทษไหมอะไรสัก
โดยลักษณะของอาวุธของเขานั่นก็คือท่อนเหล็กขนาดใหญ่
ท่อนเหล็กว่ะ
และอีกความสามารถหนึ่งคือความสามารถที่เรียกว่า treatment หรือการรักษา แต่ถามว่าจะรักษาไหมตอบเลยว่าไม่
โอ้
เพราะความสามารถในการ treatment คือการปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ทำให้ผู้เล่นเกิดอาการหลอน ตามชื่อ ดี แอล ซี สุดๆเลยล่ะ ซึ่งเจ้าไฟฟ้าเนี่ย ถ้าโดนมากๆผู้เล่นจะเกิดอาการประสาทหลอน สติแตก และผู้เล่นจะได้ยินเสียงหัวใจเต้น
หน้าแม่งเหี้ยมาก
มาอยู่ใกล้ๆ แต่จริงๆอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ตรงนั้น หรือบางทีเพื่อนๆอาจจะได้ยินถึงสองทางด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นจะรู้ได้ยากมากว่าตกลงแล้วฝั่งไหนคือฆาตกรหรือความหลอนกันแน่
โอ้ยเฮียนั่นแย่ ก็วิ่งไปด้านหลังดิสัตว์ ก็สามหกศูนย์จุกแค่นั้นไอ้สัตว์
ทีมพัฒนาบอกเลยว่า มันสนุกสุดๆเลยล่ะกับการเล่นกับฆาตกรตัวนี้
เออ น่าสนุกว่ะ
และการต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของผู้เล่นนั่นเอง
เฮ้ย น่าหนุกนะ น่าหนุก
มาอัปเดตกับผู้รอดชีวิตคนใหม่
กูจะได้สามหกศูนย์ไม่งี้หัวร้อนเลยเหี้ย
เธอเป็นสาวชาวจีนที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนึ่งในทีมงานที่ทำเกม
ไม่ต้องบอกดูชื่อกูก็รู้ไอ้เหี้ย
Dead by Daylight โดยเธอคนนี้มีชื่อว่าฟางหมิน
ฟางหมิน
เธอเป็นนักกีฬา e-sport ที่อยู่ในทีม Laser Bear หลายๆ
นักกีฬาอีปอร์ตไอ้ เหี้ย
คนอาจจะไม่ชอบ
เลซิเบะ
หรือรู้สึกว่าการเอาตัวละครตัวนี้อาจจะขัดแย้งกับความน่ากลัวของเกม
โอ้
แต่บอกเลยว่าทีมพัฒนาไม่มองข้ามข้อนี้แน่นอน เรามาพูดถึงความสามารถบางส่วนของเธอกันดีกว่า
โว้
ความสามารถที่ถูกพูดถึงในบทความนี้ก็มี
ไม่
Technician ความสามารถในการซ่อมเครื่องปั่นไฟได้เสียงเบา
Technician
และในกรณีที่เกิดความผิดพลาด
โอ้
ก็จะมีโอกาสที่จะไม่เกิดระเบิด
รอ
ความสามารถที่สอง Alert
รอลิงชัดมาก อะไร
ความสามารถนี้จะทำให้รับรู้ตำแหน่งของฆาตกรเมื่อมีการทำลายเครื่องปั่นไฟ
ปั่นไฟดีนะ โอ้
และ ความสามารถสุดท้าย Light
ผมไม่น่าจะใช่จุก
คือความสามารถที่จะช่วยเพิ่มความเร็ว เมื่อเธอกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง
เฮ้ย
และนี่คือเรื่องราวจากบทสัมภาษณ์บางส่วนกับทีมพัฒนา
ดี ดีสุด สื่อ
นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะได้พบเจอและมาถึงในวันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคม
เฮ้ย
กับ ดี แอล ซี สายฟ้าแห่งความบ้าคลั่ง
เดี๋ยวเอาลงมาดิ
หรือ Spark of Madness ไว้ถึงเวลาฉันจะรีบอัปเดตรายละเอียดของตัวละครประวัติ
ยึบ เห็นไหม วันนี้วันที่อะไร โว้
skill
ขึ้นมา
และอื่นๆตามกันไป ถ้าพวกคุณอยากดูหรืออยากให้ทำคลิปแบบนี้ต่อๆไป
เย็ดแค่
ก็อย่าลืมกดติดตามกด
สุดยอด โว้ น่าเล่นจะมัดเลยตายสิ ยี แม่งเมื่อจะมา